แรกในชีวิตที่เจอผีหลอก
ครับ
ที่ศรีราชา ครั้งแรกในชีวิตซึ่งปกติผมเป็นคนไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้
อืม ครับ
เออ ผมนอนอย่างเงี้ย นอนในเต็นท์เนาะ
อืม
3 ทุ่มกว่าจะ4 ทุ่มแล้วเหนื่อยก็เหนื่อย ได้ยินเสียงเดินบน หลังคาสังกะสี ผมก็เลยบอกไอ้พวกลูกน้องนี่มันอะไรมันจะขยันเนาะจะ4 ทุ่มยังขยัน ผมลุกออกมาลูกน้องนอนทุกคน
อืม
ผมก็บอก เป็นอะไรเนาะ ผมก็ว่างั้นเนาะ ผมก็พูดเลยบอก มีอะไรมาคุยกับผมตรงๆอย่ามาทำแบบนี้ผมไม่ชอบผมว่างั้นเนาะ
อืม ครับ
มาอะไรตรงๆกันเลยกับผมผมว่างั้นผมรับได้มาสภาพไหนผมรับได้หมด
อา อา
อ่ะ คืนที่สองก็มาอีก ผมก็โมโหบอกโอ้ย อย่ามาทำแบบนี้กับผมผมว่างั้นแน่จริงมาหาผมเลยมาบอกผมเลยอยากได้อะไร
อืม
คืนที่สามประมาณเที่ยงคืนโอ้15 ค่ำเลย ผมรู้สึกปวดฉี่ผมก็เลยลุกจากเต็นท์ครับรูดซิปออก